ถ้าคุณชอบฟุตบอลเราคือเพื่อนกัน นี่คือจดหมายเหตุฟุตบอลอังกฤษที่คุณอาจไม่เคยเห็น ติดตามได้ที่นี่ Inside England 2022 โดยบีแหลมสิงห์ สนับสนุนการเดินทางโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน 25 ปี กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะครับ โอ้โห เริ่มต้นมาจะไอแล้วครับ วันนี้นะครับ Inside England นำทุกท่านครับไปชม บรรยากาศหน้าสนามของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้พร้อมประวัติที่จะเล่าให้ฟังกันแบบคร่าวๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวอันน่าสนใจของ King Richard ที่ 3 น่าประทับใจครับในการค้นหาพระศพยาวนานกว่า 500 ปีนะครับ ยาวนานมาก แล้วก็เป็นการภูมิใจนำเสนอเลยในคลิปนี้นะครับของ Inside England EP ที่ 6 นะครับ ขอบคุณในการเดินทางในครั้งนี้ครับ โดยธสนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับทำให้คนไทยมีบ้าน แล้วก็ 25 ปี กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ รวมไปถึงน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นะครับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์และรถยนต์ซูซูกิจ้า BeeLamsingTV นำเสนอโดย
Suzuki XL7 คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
www.beelamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก
ท่านผู้ชมครับผมมีโอกาสเดินทางมายังเลสเตอร์เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง 15 นาที ต่อรถไฟ 2 รอบนะครับจากเมืองลิเวอร์พูลนะครับจนมาถึงที่นี่ สนาม King Power ของเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ฟิลเบิร์ตเวย์นะครับสโมสรมีอายุครบ 138 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าแยกจากเขาเรียกว่าย้ายสนามนะครับจากฟิลเบิร์ตสตรีทมาอยู่ที่ King Power Stadium ในปี 2002 นะครับ สนามแห่งนี้โอ้ถือว่าบรรยากาศด้านหน้าเนี่ยโปร่งดีสวยงามนะครับ แล้วก็เคยจัดแมตช์ระดับชาติมาแล้ว 4 นัดด้วยกัน พวกเขาเป็นแชมป์ มหัศจรรย์สุดๆ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นสมัยแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งทีมเลยครับ คว้าแชมป์ได้เมื่อปี 2016 แล้วก็มาได้แชมป์ FA ครับเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ทีมเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อฤดูกาล 2021 นะครับแน่นอนที่สุดครับผู้ที่บุกเบิกในยุคสหัสวรรษใหม่นำความสำเร็จสุดมหัศจรรย์มาให้เมืองนี้ก็คือคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับคุณวิชัยเป็นมหาเศรษฐีไทยสู่ผู้เปิดตำนานใหม่ในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษนะครับ คุณวิชัยนั้นได้เข้ามาเทคโอเวอร์เลสเตอร์ซิตี้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่เมืองไทยนะครับที่ห้อง Infinity 1 โรงแรม Pullman King Power เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2010 ซึ่งในวันนั้นเนี่ยผมอยู่ในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นั้นด้วยนะครับโดยเข้าไปงานแถลงข่าวครั้งนั้นและถือว่าคุณวิชัยได้นำเลสเตอร์ทีมเล็กๆนะครับจากมิดแลนด์นี่แหละครับก้าวขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยจนกระทั่งครองแชมป์ได้อย่างสุดมหัศจรรย์ในปี 2016 ครับ ท่านผู้ชมครับคุณวิชัยถือว่าเป็นผู้บริหารจากต่างชาตินะครับที่ได้รับการยกย่องอย่างมากในวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับในช่วงที่เลสเตอร์นั้นขึ้นชั้นมาได้และเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2016 เนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์ที่นี่ตีพิมพ์เรื่องราวของคุณวิชัยต่อเนื่องนานนับสัปดาห์ไม่เคยมีใครถูกยกย่องนะในฐานะของเขาเรียกว่าผู้บริหารจากต่างชาตินะครับแล้วก็เป็นที่รักอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลของเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ได้รับการยอมรับครับจากแฟนฟุตบอลทั่วประเทศอังกฤษครับ คุณวิชัยถือเป็นที่รักของแฟนบอลที่นี่นะครับก่อนจะเกิดเหตุการณ์สุดเศร้าสลดนะครับในคืนวันเสาร์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ครับหลังจากจบเกมเลสเตอร์กับเวสต์แฮมในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวออกจากสนามไปประมาณเวลา 20:30 น.ซึ่งตรงกับเวลาบ้านเราเนี่ย ตี 2:30 นะครับของวันที่ 28 ตุลาคม ปรากฏว่า เครื่องนั้นได้ตกด้านข้างของสนามนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวรวมถึงคุณวิชัยด้วยทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับ ในช่วงที่ก่อนที่คุณวิชัยจะเสียชีวิตลงนะครับในวัย 60 ปีได้ถูกจัดให้เป็นมหาเศรษฐีลำดับที่ 5 ของประเทศไทยในปี 2561 ด้วยการมีมูลค่าทรัพย์สิน 1.62 แสนล้านบาทนะครับโดยนิตยสารฟอบ
เอาละครับวันนี้ไหนๆก็มาถึงเลสเตอร์แล้วนะครับ แจกพวงกุญแจให้ท่านกับผู้โชคดี1ท่านครับที่มาดู คลิปนี้จากเลสเตอร์นะครับ ตอบคำถามมาข้างล่างครับว่าสโลแกนของช่องนี้เนี่ย คืออะไรครับBeeLamsingTVสโลแกนคืออะไรลุ้นรับไปเลยนะจ๊ะตัวเอง
จากนั้นครับผมเดินทางไปอีกที่หนึ่งในเมืองเลสเตอร์ครับผ่าน อัปเปอร์ตันโรดนะครับแล้วก็เดอะมอนฟอร์ด University ไม่ใช่โรงเรียนเก่าของผมนะครับแต่ว่าเดินมาเพื่อตามรอยประวัติศาสตร์ประจำเมืองนี้ครับนั่นก็คือรูปปั้นและพิพิธภัณฑ์ของคิงริชาร์ดที่3 คิงริชาร์ดที่ 3 พระองค์อยู่บนบัลลังก์ สั้นมากนะครับเป็นกษัตริย์ในช่วงคริสตศักราช 1483 ถึง 1485 ก่อนจะสิ้นพระชนม์ในสนามรบครับในยุทธการสงครามกับราชวงศ์แลงแคสเตอร์ที่บอสเวิร์ธฟิลด์ครั้งนั้นเป็นสงครามดอกกุหลาบหรือว่าสงครามชิงบัลลังก์ครั้งสุดท้ายของอังกฤษแล้วก็สิ้นสุดยุคกลางตั้งแต่บัดเดี๋ยวนั้นนะครับอีกทั้งท่านยังเป็นกษัตริย์อังกฤษองค์สุดท้ายครับที่สวรรคตในสมรภูมิรบในประเทศตัวเองครับ
อีกที่หนึ่งนะครับถ้ามาถึงเลสเตอร์แล้วอยากให้ทุกคนมาครับนี่คือกษัตริย์คิงริชาร์ดที่3นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายนะครับที่สวรรคตในสงครามเรียกว่าเป็นสงครามราชวงศ์นะครับก็คือสงครามดอกกุหลาบนั่นเองนะครับถูกค้นพบเจอที่เจอพระศพนะฮะที่ลานจอดรถในเมืองนี้นะฮะในเลสเตอร์แล้วสุดท้ายแล้วก็มา ประดิษฐานตั้งเป็นรูปปั้นของพระองค์นะฮะไว้ที่นี่นะครับ เนี่ยฮะ ก็คือในยุคที่ ท่านครองนะครองราชย์นะครับ1485นะฮะใน1483ถึง1485นะครับเป็นคิงอีกคนหนึ่งครับที่ มีชื่อขึ้นมาพร้อมกับการขึ้นมานะครับเป็นแชมเปี้ยนของเลสเตอร์นะครับในปี 2016 ครับ
ตำนานก็มีอยู่ว่านะครับคิงริชาร์ดที่3เนี่ยกำลังจะพุ่งเข้าแทงเฮนรี่แห่งทิวดอร์นะครับแต่ถูกทหารชาวเวลส์ คนหนึ่งครับใช้ง้าวเนี่ยฟันเข้าที่พระเศียรจากนั้นพระศพเนี่ยที่เปลือยเปล่าเนี่ยถูกบรรทุกบนหลังม้าครับกลับมาที่เมืองเลสเตอร์ แล้วทีนี้นะครับปรากฏว่าที่ทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้สาธารณชนในยุคนั้นเนี่ยเป็นประจักษ์พยานของการสิ้นพระชนม์นะครับก่อนที่จะนำไปฝังร่วมกับคนอื่นครับใน เขาเรียกว่าโบสถ์นักบวชนะครับที่เรียกว่าเกรไฟอาร์ตโดยไม่ปรากฏว่ามีพิธีพระราชศพนะครับแต่อย่างใด เมื่อพระศพเนี่ยไม่ได้ถูกทำพิธีเหมือนกับบรรพกษัตริย์นะครับแล้วก็ถูกฝังรวมกับนักรบแล้วก็ทหารปกติ มีการเชื่อกันว่านะครับก็หลุมฝังศพของพระองค์ท่านเนี่ยถูกทำลายในช่วงสงครามปฏิรูปทางศาสนาอีกด้วย จากวันนั้น เป็นต้นมากว่า 500 ปีไม่มีใครเจอท่านอีกเลยนะครับจนกระทั่งมีการตรวจพบกะโหลกของพระองค์ครับได้มีการนำไปทดสอบทางเคมีหลายขั้นตอนเพื่อตรวจ DNA ครับซึ่งผลตรวจออกมาพบว่าสอดคล้องกับ DNA ของราชวงศ์อังกฤษนะครับและเมื่อนำมาตรวจกับบุคคลที่สืบเชื้อสายมานะครับนั่นก็คือมิเชล อิปสันซึ่งเป็นชาวแคนาดานะครับสืบเชื้อสายมาจากเจ้าหญิงแอนแห่งยอร์กทีนี้ นะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระชนิษฐานะครับแท้ๆของคิงริชาร์ดที่ 3 มีการนำกระดูกของพระองค์ขึ้นมาทำพิธีทางศาสนาแล้วตั้งอนุสาวรีย์แห่งนี้ตรงนี้ที่เมืองเลสเตอร์นี่แหละครับเมื่อต้นปี 2016 เขาบอกว่าเป็นการ King of Return หรือว่า Return of the King เนี่ยนะครับคนที่นั่นเชื่อว่าการกลับมาของพระองค์ท่านเนี่ยการปรากฏตัวของพระองค์ท่านทำให้เกิดปรากฏการณ์กับทีมเลสเตอร์ในครั้งนั้นนอกจากทำให้รอดตกชั้นแบบปาฏิหาริย์ในปี 2015 ในช่วงที่กำลัง ค้นเจอพระศพเนี่ยและก็กลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกเนี่ยก็คือการตั้งอนุสาวรีย์ขึ้นมาในปี 2016 นั่นเองมันคือปาฏิหาริย์ซ้อนปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าคำว่าปาฏิหาริย์จริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ครับ ในตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าชัยชนะมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะอะไรก็แล้วแต่แต่เลสเตอร์ในปี 2016 เนี่ยประกอบไปด้วย3 King นะครับ1ครับ King Power ครับนั่นก็คือจากคุณวิชัย2เนี่ยคือแอนดี้คิงนะครับนักฟุตบอลที่ชื่อแอนดี้คิงของทีมและ3 King ริชาร์ดที่ 3 มันเหมือน 3 แรงบวกครับและไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลผู้จัดการทีมเจ้าของทีมการบริหารทีมคู่แข่งแฟนบอลผ้ายันในตอนนั้นหรือการกลับมาของบรรพกษัตริย์ของอังกฤษอย่างคิงริชาร์ดที่3เนี่ยทุกอย่างล้วนแต่เป็นส่วนประกอบให้เลสเตอร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่โลกจดจำไม่รู้ลืมนะครับผมดีใจมากครับที่เดินทางมายังเลสเตอร์เป็นหนแรกได้เห็นสนาม King Power Stadium ได้มาคารวะคิงในตำนานนะครับทั้งเรียกว่าทั้งคุณวิชัยครับถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่มากนะครับของ
เลสเตอร์แล้วก็คิงริชาร์ดที่ 3 ถือเป็นรู้สึกว่ามันเป็นมงคลในชีวิตในการเดินทางครั้งนี้จริง ๆ เลยนะครับ นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกัน และเชื่อว่าทุกท่านอาจจะได้ซึมซับประวัติศาสตร์ แล้วก็ความสุดยอดนะครับครั้งนี้ของอีกครั้งหนึ่งที่คนไทยเนี่ยไปสร้างความสำเร็จยังต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอสทำให้คนไทยมีบ้านครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับ 25 ปีกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับผู้ให้การสนับสนุนสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับอย่างเป็นทางการเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขออนุญาตไปดื่มน้ำดื่มสิงกินฟาร์มเฮาส์แล้วก็ขับรถยนต์ซูซูกิกลับบ้านก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อ ๆ ไปรับรองมันไม่แพ้นี้ครับ เพราะการเดินทางยังมีทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดการ stadium tour ลิเวอร์พูลและอยากรู้ไหมครับว่าของที่เขาขายกันมั่วตัวเหลงที่เมืองลิเวอร์พูลนั้นเป็นอย่างไร กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคุณดูวันนี้แล้ว พรุ่งนี้ <laughs> คุณต้องกลับมาดูอีก ลาไปก่อนพี่เป้า สวัสดีครับ
Inside England 2022 โดยบีแหลมสิงห์ สนับสนุนการเดินทางโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอสทำให้คนไทยมีบ้าน 25 ปี กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
ไม่น่าเชื่อครับ เลสเตอร์มีตะขบด้วยอ่ะ เนี่ย นี่มันต้นตะขบนี่นะ เออ รู้จักตะขบป่ะไอทิศ ไม่กินนะเดี๋ยวกูตาย